สถานการณ์ดีจริงๆนะฮะณขณะนี้สำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับ กลับมา 1,572 จุดได้แล้วพี่เม้ง
ค่ะ
ท่ามกลางตอนนี้นี่มันโค้งสุดท้ายเต็มไปหมดเลย ประกาศงบเลือกตั้ง
ค่ะ
ผมถามพี่เม้งอย่างนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะกัน เราคุยเอาหัวเบื้องต้นก่อน งบที่ออกมาดีไหม
จริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยโดยโทนรวมนะครับต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะแต่ช่วงล่าสุดที่เริ่มทยอยออกเนี่ยในช่วงวัน2วันนี้เนี่ยนะครับถือว่าดีมากนะครับถือว่าค่อนข้างดีมากนะครับ
ค่ะ อืม
นำมาโดยหุ้นในกลุ่มที่เป็นการบริโภคในประเทศนะครับอย่าง
ค่ะ
CPALL กับ OSP นะครับซึ่งโทนออกมาอย่างนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างดูดีแล้วก็ตรงกับธีมที่หลายๆฝ่ายหลายๆโบรกเกอร์หลายๆสำนักเนี่ยมองนะครับก็คือเป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคในประเทศนะครับน่าจะฟื้นกลับขึ้นมาแล้วก็น่าสนใจนะเพราะฉะนั้นก็น่าจะตรงธีมในช่วงนี้พอดีนะครับ
ค่ะ
ครับผมเช่นเดียวกันโค้งสุดท้ายเลือกตั้ง
อืม
เป็นอย่างไร <laughs> เกิดความน่าลุยหุ้นหรือว่าน่ากังวลมากกว่าพี่สุโชติ
ครับ ครับอันดับแรกก่อนนะฮะก็เอามาไล่เรียงกันก่อนนะครับตอนที่ต้นเดือนนี้ต้นเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ยบังเอิญสัปดาห์ที่แล้วเราไม่ได้คุยกันนะครับเป็นวันหยุดนะครับจริงๆแล้วตอนต้นเดือนพฤษภาคมเนี่ยในมุมของ valuation ตลาดหุ้นไทยน่าซื้อ นะครับน่าซื้อนะครับที่ผมเขียนบทวิเคราะห์ไปวันที่2พฤษภานะครับเป็นในเรื่องของเชิงของ valuation นะครับก็คือ SET Index เนี่ยน่าซื้อแล้วในมุมของ earning yield gap เองก็ตามในมุมของ asset allocation เองก็ตามนะครับแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเราตัดหุ้นเดลต้าออกไปจากการคำนวณเนี่ยนะฮะดัชนี SET Index ยิ่งน่าซื้อเข้าไปใหญ่เลยเนี่ยที่ valuation ณสิ้นเดือนเมษายน นะครับแถวๆใกล้ๆ 1,500 จุดนะครับน่าซื้อนะอันนี้เป็นมุมที่1นะครับที่พอน่าซื้อปุ๊บนักลงทุนสถาบันก็คงมองเห็นเหมือนกันนะครับก็เลยจับเป็นจังหวะในเรื่องของการช้อนซื้อกลับขึ้นมาแล้วก็เราก็จะเห็นนักลงทุนสถาบันเนี่ยเป็น player หลักในการช้อนซื้อหุ้นตอนนี้นะครับแล้วก็อีกมุมนึงถ้าถามว่าพอขึ้นมาแล้วนะครับใกล้เลือกตั้งเนี่ยจะเป็นอย่างไร
อืม
นะผมเชื่อว่านะฮะ เดี๋ยวคงจะต้องมีการพักเบรกบ้างนะครับเพื่อรอดูผลการเลือกตั้งในช่วงของสุดสัปดาห์นี้นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าจะเป็นการพักเบรกนิดนึงนะครับ ถามว่าทำไมต้องพักบ้างนะครับเนื่องจากว่านโยบายต่างๆของพรรคการเมืองที่นำเสนอนะครับในเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยจะต้องมีการย่อยข้อมูลกันก่อนนิดนึงแล้วว่ามันจะเป็นบวกหรือเป็นลบกับตลาดหุ้นไทยในมุมไหนกันแน่นะครับเพราะว่าบางนโยบายเนี่ยก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้บวกกับตลาดหุ้นไทยมากนักเนี่ยบางนโยบายอาจจะเป็นบวกบางนโยบายเนี่ยอาจจะเป็นลบด้วยซ้ำ นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเชื่อว่าวันศุกร์ก็คงจะเบรกบ้างสำหรับวันนี้เองเนี่ยดัชนีคงจะเป็นลักษณะของการบวกบ้างเล็กน้อยไม่ได้บวกมากนักนะครับบวกบ้างเล็กน้อยไม่ได้บวกมากนักนะครับผมก็มองแนวต้านเนี่ยอาจจะขึ้นไปแถวๆสักบริเวณ1585 1585นะครับ1585นะครับแล้วก็ในส่วนของแนวรับเนี่ยก็อาจจะอยู่แถวๆบริเวณสัก ใกล้ๆ 1,570 นะฮะแล้วก็ 1,565 นะก็คงจะ sideway ตรงนี้เพื่อรอผลเลือกตั้งช่วงสุดสัปดาห์แล้วเดี๋ยวมาย่อยข้อมูลกันอีกทีนะครับ
ค่ะ
ครับผมอ้าวนะฮะเพราะฉะนั้นเอาเนี่ยตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้ว 1,573 จุด กลยุทธ์ทำยังไงฮะ
ครับก็ trading เฉพาะตัวเฉพาะกลุ่มจริงๆนะครับที่มีประเด็นนะครับอย่างที่บอกนะฮะตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าต่อให้ผลการเลือกตั้งออกมาในมุมไหนก็ตามเนี่ยมันก็จะมีหุ้นที่น่าจะ
ค่ะ
outperform ได้อยู่ก็คือหุ้นที่เชื่อมโยงกับการบริโภคในประเทศนี่แหละนะฮะถามว่าทำไมนะครับเพราะว่าต่อให้นโยบายพรรคการเมืองแต่ละพรรคเนี่ยเสนอไม่เหมือนกันก็จริงแต่สังเกตได้สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือประชานิยม
ค่ะ ค่ะ
นะครับประชานิยมทุกพรรคประชานิยมหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นแจกเงินหรือเป็นการลดต้นทุนนะฮะลดภาระค่าครองชีพนะครับทุกพรรคนโยบายเหมือนกันหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าเข้าธีมนะครับก็คือตัวที่วันนี้ผลประกอบการก็ดีด้วยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องเลือกเป็นตัวเป็นกลุ่มนะฮะอันนี้ก็คือกลุ่มแรกก็คือการบริโภคในประเทศนะครับแล้วก็อีกกลุ่มนึงเนี่ยผมเชื่อว่ากลุ่มที่เรียกว่า
ค่ะ
anti commodity anti ลักษณะของดอกเบี้ยที่เป็นจบแล้วพวกนี้เนี่ยนะครับน่าจะมีโอกาสนะครับเล่นเก็งกำไรได้บ้างนะครับก็คือหุ้นในกลุ่มพวก non bank leasing นะครับแล้วก็หุ้นในกลุ่มที่ต้นทุนเม็ดพลาสติกเป็นต้นทุนหลักนะครับพวกนี้เนี่ยน่าจะ outperform ได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เล่นเก็งกำไรเป็นรายกลุ่มรายตัวนะครับตามแนวรับแนวต้านที่ประเมินไว้นะครับก็คือแนวรับ 1570 นะครับแนวต้าน 1585 แล้วก็ถ้าหลุด 1570 ถอยลงมาอีกสัก 5 จุดนะครับ 1565 นะครับเผื่อไว้
กลับผมอ้าวนะครับ
ค่ะ
ทีนี้มาดูหุ้นกันนะฮะพี่สุโชติครับเลือกอะไรดีล่ะในช่วงนี้
ครับตัวแรกเลือกเป็นตัว CPALL เนี่ยแหละนะครับ
โอ้ ประกาศผลงานดีมากเลยนะ
ครับตัว CPALL เนี่ยนะฮะ
อืม
งบมันดีกว่าคาดอันดับแรกผมเชื่อว่าทุกคนเห็นหมดแล้วนะครับอันดับที่2นะฮะพอไปดูในเรื่องของไส้ในของงบการเงินนิดนึงนะฮะจะเห็นว่าไตรมาสนี้เนี่ยตัวที่มันดีกว่าที่คาดขึ้นมาเนี่ยจะมีอยู่2ส่วน1คือในส่วนของ gross margin หรืออัตรากำไรขั้นต้นนะครับ2นะฮะก็จะเป็นในส่วนของ ตัว other income หรือรายได้อื่นๆซึ่งรายได้อื่นๆเนี่ยคืออะไรนะฮะหลักๆก็คือพวกค่า rebate ต่างๆนะฮะค่า rebate ต่างๆนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยถ้าไปสังเกตนะครับย้อนหลังไปหลายๆไตรมาสเนี่ยจะเห็นนะฮะอย่างหนึ่ง other income เนี่ยหรือรายได้อื่นๆเนี่ยนะครับไตรมาสที่1จะเป็นไตรมาสที่ต่ำที่สุดของปี
ค่ะ
เนี่ยครับ
อืม
ตอนปี 2021 เนี่ยไตรมาสที่1อยู่ไม่ถึง 5,000 ล้านแล้วค่อยๆไล่ขึ้นทุกๆไตรมาสหลังจากนั้นนะครับเป็น 5,000 ล้านกว่าพอเข้าสู่ปี 2022 ไตรมาสที่1เป็น 5,000 ล้านนะครับแล้วค่อยๆไล่ขึ้นจนไตรมาสที่4เนี่ยเป็น 6,000 กว่าล้าน ไตรมาสที่1ปีนี้ 6,000 ล้านนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าจะค่อยๆไล่ขึ้นในทุกๆไตรมาสที่เหลือของปีเช่นกันแล้วจะซ้ำแพทเทิร์นเดิมนะครับอันนี้เป็นรายได้อื่นๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ผมเชื่อว่ามีผลนะฮะที่จะทำให้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแนวโน้มทุกอย่างเราเห็นหมดแล้วว่าเศรษฐกิจมันฟื้นการใช้จ่ายการบริโภคมันฟื้นนะครับแล้วก็อีกมุมหนึ่งคือต้นทุน
อืม
นะฮะต้นทุนพลังงานมันเริ่มลงนะฮะค่าไฟเนี่ยแม้ว่ารอบไตรมาสที่2อาจจะยังยืนนะฮะแฟลตคือไม่โตแล้วนะครับแต่ว่าแค่นั้นก็พอแล้วล่ะนะครับสำหรับครึ่งปีหลังเดี๋ยวลงอีกค่าไฟ นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับตัวเขานะครับแล้วก็มีโอกาสในเรื่องของการปรับประมาณการนะฮะก็เลยมองว่าตัว
อืม
CPALL เนี่ยน่าสนนะคือธีมได้แล้วก็แนวโน้มผลประกอบการดูพอไหวนะครับในส่วนของตัว valuation นะตอนนี้ PE แถวๆสัก 34 เท่าเนี่ยนะครับยังไม่นับในเรื่องของโอกาสการปรับประมาณการเนี่ยนะครับผมเชื่อว่า มันไม่ได้แพงเพราะว่า 34 เท่านี่คือค่าเฉลี่ยย้อนหลัง 5 ปีนะครับค่าเฉลี่ยย้อนหลัง 5 ปีนะครับสำหรับตัว CPALL ตอนนี้ pattern กราฟของเขาเนี่ยเป็นลักษณะของการฟื้นตัวเป็น rounding bottom นะครับถ้ามองภาพไกลหน่อยนะครับจากจุด high ที่เขาทำไว้ 70 กว่าบาทเนี่ยนะแล้วมันก็ไหลลงมาเรื่อยๆแล้วก็ฟื้นตัวขึ้นมาเรื่อยๆเป็นแอ่งกระทะขึ้นมานะครับเป็น rounding bottom ขึ้นมานะครับลักษณะนี้นะครับผมเชื่อว่ามีโอกาสขึ้นไปทดสอบแถวๆบริเวณ70 บาทได้เป็นเป้าหมายนะ70 บาทเป็นเป้าหมายนะครับแต่ภาพสั้นๆเนี่ยนะครับถ้าจะมองว่ารับตรงไหนดี นะ CPALL รับตรงไหนดีนะผมมองแถวๆ66นะครับเป็นแนวรับแรกนะครับแล้วก็ต้านแรกอยู่ตรง 67 แล้วก็ 68 นะครับผ่าน 2 ต้านเล็กๆนี้ได้เนี่ยเป้าหมายมองที่ 70 ได้นะครับในส่วนของ stop loss เผื่อผิดทางไว้นิดนึงนะ stop loss เผื่อผิดทางไว้นิดนึงนะครับคือจุดที่เขาเบรกขึ้นมาในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานี้เนี่ยมันจะอยู่แถวๆบริเวณ 65 บาทเป็นจุด stop loss นะครับ
อืมครับผมอ่ะโอเคนะฮะ
ค่ะ
CPALL ตัวแรกครับอีกตัวหนึ่งครับ
ครับอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวที่ผมมองว่าเป็นกลุ่มที่เรียกว่า anti commodity เนี่ยแหละนะครับก็คือเม็ดพลาสติกลงเขาได้ประโยชน์นะครับผมเลือกเป็นตัว PJW นะครับปัญจวัฒนะนะครับพลาสติกนะครับก่อนหน้านี้เคยเชียร์ไปแล้วนะครับเราก็บังเอิญตลาดลงพอดีนะฮะก็ลงพร้อมตลาดนี่แหละนะครับ
ค่ะ
อืม
สำหรับตัว PJW นะครับตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเริ่มยืนละนะครับแล้วก็เท่าที่สอบถามทางผู้บริหารมาเนี่ยไตรมาสที่ 1 จะเริ่มเห็นการฟื้นตัวแบบ Q on Q นะครับ Q on Q นะครับ
อืม
year on year อาจจะยังไม่ได้คาดหวังนะครับแต่ Q on Q เนี่ยฟื้นแน่นอนแล้วก็ไตรมาสที่2เนี่ยนะครับน่าจะเห็นการโตแบบ year on year Q on Q แบบค่อนข้างดีมากนะเพราะว่าจีนนะครับที่เป็นตัวถ่วงมาตลอดในปีที่ผ่านมาเนี่ยปลดมาตรการล็อกดาวน์พอดีนะครับก็น่าจะทำให้ไตรมาสที่2เนี่ย เห็นภาพของการฟื้นขึ้นมานะฮะแล้วก็พอไปย้อนไปดูพวกต้นทุนราคาเม็ดพลาสติกนะครับของเขาใช้ฝั่งของ PE กับ PP นะครับตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในระดับที่ต่ำแล้วก็นิ่งนะครับต่ำและนิ่งอันนี้ดีนะฮะคือต่ำแล้วลงลงลงเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่ด้วยเพราะโดนลูกค้าบีบราคานะแต่ถ้าต่ำแล้วนิ่งเนี่ยดีนะครับก็จะเห็น
อืม
gross margin ฟื้นนะครับสำหรับตัวเม็ดพลาสสำหรับตัว PJW ของเขานะฮะเพราะว่าต้นทุนเม็ดพลาสติกมันลงนะครับยอดขายฟื้นต้นทุนเม็ดพลาสติกลงนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ย
อืม
ผมมองว่าไฮไลท์ของเขาเนี่ยนะครับจะอยู่ในเชิงของ เรื่องที่บอกมองว่าถ้าไปดูงบของเขานะฮะ cash flow ของเขาค่อนข้างหนามากนะครับเป็นตัวที่ depreciation หรือค่าเสื่อมราคาเนี่ยต่อปีสูงมากนะครับค่าเสื่อมราคาเนี่ยเรียกว่าสูงกว่ากำไรอีกนะฮะเยอะกว่ากำไรอีกนะครับค่าเสื่อมราคาต่อปีนะครับ
อืม
ปีหนึ่งเขากำไรไม่ถึง200ล้านนะฮะในช่วงที่ผ่านมานะครับแต่ว่าปีนี้ปีหน้าคงจะแตะๆนะฮะแต่ที่ผ่านมาไม่ค่อยถึง200ล้านเนี่ยแต่ค่าเสื่อมราคาเนี่ยเกือบ300ล้านต่อปี
โอ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นตัวที่กระแสเงินสดค่อนข้างแน่นนะครับเพราะฉะนั้นใครไปดูในส่วนของตัว
้
PE เนี่ยหรือดู EPS อย่างเดียวเนี่ยอาจจะมองแล้วมองพลาดไปหน่อยนะฮะสำหรับตัว PJW นะครับอาจจะต้องดูมองในเรื่องกระแสเงินสดนะครับ
ค่ะ
อืม
ตอนนี้ ในส่วนของกราฟของเขานะครับกราฟของเขานะอย่างที่บอกคือกำไรฟื้นนะฮะปีนี้ไม่มีปัญหาตอนนี้ forward PE 10 16 เท่านะฮะอย่างที่บอกอาจจะดูเหมือนสูงแต่ถ้าไปดู cash flow เนี่ยดูแน่นนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับตอนนี้กราฟของเขาเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาเนี่ยกำลังทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย 30 วันถึง 60 วันอยู่ตรง 4.32 นะมันกองรวมตัวกันอยู่ตรงนี้นะครับ 432 เบรกผ่านได้นะครับจะมีเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันแบบ SMA นะอยู่ตรง 438 ผ่านตรงนี้ได้ปุ๊บ confirm นะครับว่าฟื้นนะครับ 432 ยืนได้ถัดไปคือ 438 ยืนได้ปุ๊บ confirm นะครับก็มองเป้าหมายการขึ้นไปทดสอบแถวๆบริเวณ high เดิมที่ทำเอาไว้ก่อนหน้านี้ก่อนจะปรับตัวลงพร้อมกับ SET Index เนี่ยแถวๆบริเวณ 4.7 นะครับ
อืมครับผม
อืมค่ะ
อ้าวนะครับเพราะฉะนั้นก็ตัวของ PJW เป็นอีกอันหนึ่งนะคือจริงๆแล้วผมถามนิดนึงค่าเสื่อมมันจะยังสูงอย่างนี้ต่อไปไหมหรือว่า
ครับ
มันมีแนวโน้มในการที่จะ
ครับ อันนี้เนี่ยก็คือเขาลงทุนโรงงานผลิตชิ้นส่วนยานยนต์
อืม
นะฮะเอาไว้เสร็จแล้วเนี่ยอัตราการใช้กำลังการผลิตเนี่ยมันต่ำมาก
ครับครับ
นะฮะมันคือสร้างไว้แล้วอ่ะนะครับแล้วเหมือนกับอาจจะเจอภาวะช่วงโควิดพอดีนะครับออเดอร์ไม่มานะฮะก็เลยทำให้ตัวค่าเสื่อมราคาเนี่ยมันกิน
อืม
นะครับแต่ว่าต้องย้ำนะฮะถ้าใครดูงบการเงินเนี่ยค่าเสื่อมราคามันเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่ใช่รายได้
อืม ไม่ใช่เงินสดอ่ะ
นะไม่ใช่เงินสด
ครับ
นะมันไม่ใช่เงินสดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่ามันไม่น่าจะเป็นประเด็นอะไรนะครับแล้วตอนนี้เนี่ย
อืม อ๋อ
ผมอยากย้ำอย่างหนึ่งว่าแม้ว่าอัตราการใช้กำลังการผลิตของเขาต่ำมากนะต่ำมากที่ต่ำยังไงนะฮะมาดูในส่วนของตัวชิ้นส่วนยานยนต์เนี่ยต่ำกว่า 50% อีก นะฮะต่ำกว่า
อืม
50% อีกนะครับแค่ 40% เองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต่ำอย่างนี้เขายังทำกำไรได้
อื
อืม
ม
นะฮะต่ำอย่างนี้ยังทำกำไรได้แสดงว่าบริหารจัดการต้นทุนได้ค่อนข้างดีมากนะครับขอแค่มันขยับขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งเนี่ยกำไรมันจะเร่งตัวขึ้นนะครับถ้าเป็นหุ้นลักษณะนี้
อืม กลับ เข้าใจ
นะครับแล้วก็ถามว่าจะมี catalyst อะไรให้อัตราการใช้กำลังการผลิตมันขยับขึ้นนะครับก็เท่าที่ดูเนี่ยนะครับผู้บริหารก็ไกด์มาว่าออเดอร์ชิ้นส่วนยานยนต์มันเริ่มกลับมาค่อนข้างเห็นภาพแล้วเพราะว่าปีที่แล้วลูกค้าของเขาเนี่ยบังเอิญลูกค้าของเขาอาจจะขาดไปเจ้าใหญ่เจ้าหนึ่งนะฮะที่ผ่านมานะครับลูกค้าค่ายอื่นๆเนี่ยโดนปัญหาชิปขาดแคลนกันหมดนะครับเขาก็เลยลงหนักปีก่อนนะตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับแล้วก็ปลายปีนี้ไตรมาสที่4เนี่ยลูกค้าเจ้าใหญ่รายหนึ่งเนี่ยก็ลุ้นว่าจะเข้ามาเป็นลูกค้าใหม่แล้วกันนะครับก็รอลุ้นไตรมาสที่4แต่ตอนนี้เนี่ยคือลูกค้าที่หายไปกลับมาละนะครับเพราะว่าชิปเนี่ยที่เป็นปัญหาเนี่ยมันพ้นละนะครับ
ครับผมอ่ะเห็นภาพขอบพระคุณมากๆครับพี่สุโชติครับไปที่คำถามครับ
ค่ะ ค่ะ คำถามค่ะเมื่อกี้พี่สุชนแนะนำ CPALL แต่นักลงทุนเขาอยากรู้แมคโครเป็นยังไงอีกล่ะคะ
<laughs> เอออ้าว
แมคโคร
ครับตัวแมคโครนะฮะ
ค่ะ
แมคโครเนี่ยงบของมันเนี่ย in line นะครับไม่ได้เซอร์ไพรส์นะครับแต่ผมเชื่อว่านะฮะด้วยธีมตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องมีการรีวิวกันนิดนึงนะครับคือตอนนี้เนี่ยนักวิเคราะห์ของเรายัง
ค่ะ ค่ะ
conservative เหมือนกันนะฮะ conservative ทั้งแมคโครทั้ง CPALL นะฮะตัวแมคโครเนี่ยเราให้เป้าอยู่ที่แค่ 42 คือเรายัง conservative ไว้ก่อน
ค่ะ
นะครับโดยนะฮะในส่วนของตัว PE ratio ของเขาก็อยู่แถวๆใกล้ๆกับตัว CPALL คือ 30 เท่านิดๆนะครับ
อืม
แต่สำหรับตัวแมคโครเองเนี่ยผมมองว่ามันจะมี story ที่รอหนุนอยู่ก็คือในเรื่องของการท่องเที่ยวกับการเลือกตั้งนี่แหละ
อืม
นะครับหนึ่งนะฮะการท่องเที่ยวเนี่ยหนุนโดยตรงอยู่แล้วเพราะเขาเป็นสิน
อืม
นะครับก็คือลูกค้าซื้อไปแล้วก็ไปประกอบร้านอาหารขายต่อในตามพื้นที่ท่องเที่ยวพื้นที่ร้านอาหารต่างๆนะการท่องเที่ยวฟื้นเขาบวกอยู่แล้วนะครับสองนะฮะก็คือการปรับราคาขายถ้าเกิดว่าราคาสินค้าหมวดอาหารมันขยับขึ้นซึ่งตอนนี้เนี่ยเงินเฟ้ออ่อนๆนี้เนี่ยถือว่าดี
ค่ะ
นะครับอย่าเฟ้อเยอะนะฮะเฟ้ออ่อนๆดีนะครับถ้า
ค่ะ
อืม
เฟ้อเยอะไม่ดีนะฮะเฟ้ออ่อนๆเนี่ยเขาปรับราคาได้แล้วมันก็จะเป็นบวกกับตัวแมคโครเองนะเพราะฉะนั้นผมมองว่าโทนเนี่ยเป็นไปทางบวกเหมือนกันต้นทุนค่าไฟก็ลงเหมือนตัว
อืม ค่ะ
CPALL นี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะเล่นเก็งกำไรได้ในช่วงของเลือกตั้งแล้วก็ช่วงของการท่องเที่ยวฟื้นในลักษณะนี้นะครับ สำหรับตัวแมคโครเองนะครับกราฟของเขาเนี่ยนะครับ 2-3 วันก่อนถ้าเกิดว่าใครได้ซื้อตามไปแล้วเนี่ยคือเขาเบรกไปแล้วตั้งแต่ 2-3 วันก่อนตอนที่มีการผ่านเส้นแนวโน้ม trend line ขาลงนะตรงแถวๆบริเวณ39
อืม
บาทนิดๆ40 แล้วกันนะครับคือเบรกเส้น trend line ขาลงขึ้นมาแล้ววันนี้ก็เลยกระโดดขึ้นมาตามนะครับลักษณะนี้นะครับเป็นลักษณะการเบรกเส้น
อืม
trend line นะครับก็ดูแนวรับนะครับตรง 40.75 นะครับ 40.75 คือแนวรับนะครับแล้วก็ในส่วนของแนวต้านถัดไปนะครับ high ที่เคยเอาทำเอาไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยตรง 41.5 จะเป็นแนวต้านถัดไปก่อนนะครับซึ่งถ้าผ่านได้ผมมองว่ามีโอกาสค่อนข้างสูงจะเป็นลักษณะของการฟื้นตัวขึ้นไปทดสอบแถวๆบริเวณ
ค่ะ
43 บาทนะครับซึ่งเป็น ยอดเดิมเขาที่ทำเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ pattern กราฟของเขาเนี่ยค่อนข้างชัดกว่า CPALL นิดนึงคือ CPALL เนี่ยเป็น rounding bottom คือโค้งๆขึ้นนะครับส่วนตัว
อืม
อืม
Makro เนี่ยเป็น double bottom นะฮะลงมาทดสอบเส้น 200 วัน 2 ครั้ง แล้วก็ดีดตัวขึ้นนะครับแล้วก็มีสัญญาณการเบรกเส้นอีกนะครับก็มองว่ามีโอกาสในเรื่องของการเล่นเก็งกำไรได้เหมือนกันนะครับก็เป้าหมายตรง 43 นะครับแต่ว่าขอให้ผ่านตรง
ค่ะ
41.5 ก่อนนะครับ
อืมครับผมอ่ะ
อืม ค่ะ
แมคโครหลายคนเขาไปลุ้น MSCI กันผมไม่แน่ใจนะว่ารอบนี้เป็นอย่างไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าทรงมันขึ้นมาแบบนี้เนี่ยโอ้รอบนี้รอบหน้าก็มีโอกาสถูกไหม
ครับ ครับก็มีลุ้นนะฮะมีลุ้นนะครับแล้วก็ผลประโยชน์ในเรื่องของ
พี่สุโชติมองไง อืม
synergy benefit ที่จะเกิดจากการรวมโลตัสผมว่าปีนี้เนี่ยทุกคนเริ่มมองแล้ว
ค่ะ
นะครับ
อืมอืมเอานะครับเอาละไปต่อฮะ
อ่ะ ตัวต่ออืมค่ะนักลงทุนถามอีกไทยออยล์ล่ะคะเป็นยังไง ท็อปค่ะ
ครับตัวไทยออยล์นะครับเข้าใจว่างบออกมาเนี่ยถือว่า
ค่ะ
ดูดี
ค่ะ
นะฮะกำไรเนี่ยดูดีนะครับดีกว่า consensus คาดประมาณ 15% นะครับดีกว่าคาดนะครับสำหรับตัวไทยออยล์นะครับ สำหรับตัวไทยออยล์เองเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยแม้ว่าโทนต่างๆเนี่ยมันอาจจะดูไม่ค่อยดีนะครับก็คือค่าการกลั่นเนี่ยเริ่มแผ่วแล้ว
ค่ะ
นะครับต้องบอกค่าการกลั่นเริ่มแผ่วแล้วนะครับในตลาดโลกนะฮะแล้วก็ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกก็ปรับลงอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วตอนนี้เป็นช่วงที่อาจจะยังไม่ได้หวือหวามากนักแต่ถ้าหุ้นลงมาลึกๆน่าซื้อนะสำหรับตัวไทยออยล์นะครับถามว่าทำไมนะฮะตอนนี้คือผมเชื่อว่าหุ้นเขาจะไม่ outperform นะครับเพราะค่าการกลั่นก็ไม่ดีราคาน้ำมันก็ต่ำนะครับลักษณะนี้งบไตรมาส 2อาจจะไม่ได้สวยเท่าไหร่นักนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าหุ้นเขาซึมๆย่อๆไม่ไปไหนนะครับแล้วก็นักลงทุนทนได้สัก3เดือน6เดือนนะครับทนได้สัก3เดือน6เดือนนะครับผมเชื่อว่าน่าสนใจนะครับเพราะว่า
อืม ค่ะ
dividend yield เนี่ยสูงนะประมาณ 6% ต่อปีนะครับที่นักวิเคราะห์เราคาดการไว้ 6% ต่อปี
ค่ะ
นะครับก็มองว่าสำหรับตัวไทยออยล์เนี่ยต้องรอให้ซึมรอให้นิ่งก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่น่าสนใจอะไรนะครับแม้ว่างบไตรมาสที่1จะดีกว่าคาดแต่ว่าภาพรวมอุตสาหกรรมเขาไม่ได้ดีเท่าไหร่นะฮะก็อาจจะเป็นลักษณะการ technical rebound ขึ้นมาเล็กๆแล้วก็อาจจะซึมลงต่อนะครับก็จุดสำคัญที่อยากให้ดูเนี่ยคือตรง49บาทนะ49บาทนะครับถ้าผ่านได้นะครับถ้าผ่านได้อาจจะมีแรงเก็งกำไรเล็กๆเกิดขึ้นนะครับก็มองว่ายังไม่ได้ไปไหนไกลนะครับถ้าผ่าน49บาทได้เนี่ยก็มองแนวต้านนะครับแถวๆบริเวณสัก51นะ51นะครับยังมองไม่ไกลนะครับแล้วก็ถ้าแตะเราไม่พ้นเนี่ยอาจจะซึมลงต่อได้นะครับใน
อืม
ค่ะ
ส่วนของแนวรับนะครับแนวรับนะครับเมื่อกี้บอกแนวต้าน49กับ51นะฮะแนวรับเนี่ยมองไว้ตรง 47.5 นะครับ 47.5 นะครับแล้วก็ stop loss จุดปิดทางสำหรับคนที่เพิ่งเข้าไว้นิดนึงนะฮะคือตรง
อืม
46.5 ก็สำหรับตัวนี้เนี่ยกลยุทธ์การลงทุนผมเชื่อว่าเป็นลักษณะของการย่อซื้อดีกว่านะครับอย่างที่บอกคือโทนต่างๆอุตสาหกรรมมันไม่ค่อยหนุนนะครับ
อืม
ครับผมอ้าวต่อครับ
อ้าว IVL ล่ะคะ
โอ้เมื่อวานก็ประกาศผลงานมาอืม
โอ้ ลง
ครับตัว IVL นะครับก็สำหรับตัว IVL เนี่ยนะครับคือต้องบอกว่าผลประกอบการที่ออกมาเนี่ย
ค่ะ
ผม ไม่แน่ใจออกมาเท่าไหร่นะฮะที่เราพรีวิวไว้คือ200กว่าล้านนะครับแต่ตัวนี้เราผมยังไม่เห็นตัวรีวิวนะฮะว่าออกมาเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าดูจากกราฟอย่างเดียวเนี่ยนะครับตัว
ค่ะ ค่ะ
IVL เองเนี่ยนะครับก็มองว่าน่าจะเป็นลักษณะการฟื้นขึ้นมาแต่ไม่ได้ไกลเท่าไหร่แต่ว่างบดีกว่าคาดพอสมควรนะฮะเห็นแล้วครับออกมาพันล้านนะครับที่ออกมาดีกว่าที่นักวิเคราะห์เราคาดนะครับ
อืม
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นลักษณะของการเรียกว่าค่อยๆฟื้นแล้วกันนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่นักวิเคราะห์เรามองนอกเหนือจากงบไตรมาสที่1ว่ามันจะ ไม่ได้เด่นเท่าไหร่เนี่ยนะครับแต่ว่านักวิเคราะห์เรามองข้ามไปอีกเลเวลหนึ่งก็คือมองว่าตอนนี้นะครับน่าจะเข้าสู่ช่วงที่แนวโน้มอุปสงค์ของตัวเพชรหรือ PET เนี่ยนะครับโดยเฉพาะทางฝั่งต่างประเทศเนี่ยน่าจะเริ่มดีขึ้นนะครับเพราะว่าเข้าสู่ฤดูร้อนช่วงซัมเมอร์นะครับ demand เพชรมันจะเริ่มดูดีขึ้นนะครับก็สำหรับตัว IVL เนี่ยพื้นฐานยังแนะนำซื้อนะครับเป้าพื้นฐาน 43 บาทนะครับมาดูในเชิงกราฟบ้างนะครับกราฟเนี่ยฟื้นขึ้นมาตรงนี้เขาคงจะติดอยู่แถวๆ36นะครับต้องพ้น 36 นะครับถึงสบายใจนะพ้น 36 ถึงจะสบายใจนะครับก็จะมีแนวต้านถัดไปให้ฟื้นตัวเนี่ยก็คือ 37 แล้วก็ 39 นะครับแต่ต้องพ้น 36 ก่อนนะฮะถ้าไม่พ้น 36 เนี่ยเป็นลักษณะที่ฟื้นขึ้นมาแล้วก็อาจจะ sideway พักต่อนะครับสำหรับตัว IVL นะครับ
ค่ะ
ก็แนวรับนะครับแนวรับอยากให้ดูตรงแถวๆบริเวณ 34.75 แล้วก็ stop loss เผื่อผิดทางไว้นิดนึงนะครับตรงแถวๆบริเวณสัก 33.5 นะครับ
ค่ะ
อืม
ตัวต่อไป Inset ล่ะคะ Inset
ครับตัว Inset นะครับ กราฟของเขาเนี่ยขึ้นมาติดแนวต้านพอดีเลยนะครับคือจุดกึ่งกลางของ Bollinger Band นะจะเป็นจุดตัดสินใจว่าเขาจะเปลี่ยน band เล่นไหมจะขึ้นไปเล่นด้านบนไหมนะครับตอนนี้เนี่ยอยู่ตรง
ค่ะ
263 ขอตัวเลขกลมๆเป็น 264 แล้วกันนะก็คือเมื่อเช้านี้ขึ้นไปทำไฮที่ 266 นะแล้วยืนไม่ได้นะครับถ้ายืนได้เมื่อไหร่เนี่ยนะครับก็คือยืนเหนือ 264 ขึ้นไปนะครับขอ 264 ขึ้นไปคือ 266 เนี่ยนะครับ ยิ่งยืนเหนือสูงเท่าไหร่ยิ่งเป็นการเปลี่ยน
ค่ะ
band เล่นที่ มั่นคงเท่านั้นนะครับสำหรับตัว Inset นะครับก็อย่างที่บอกนะครับ264นะฮะยืนได้เมื่อไหร่นะครับเป็นการเปลี่ยน band เล่นก็จะมีแนวต้านถัดไปที่เป็นเส้นแนวโน้ม trend line ขาลงนะครับรอบนี้อยู่แถวๆบริเวณ 2.8 จะเป็นต้านถัดไปนะเพราะฉะนั้นต้านแรกคือ 264 ยืนได้เก็งกำไรตามนะครับถัดไปคือ 2.8 นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมองจุดที่เป็นลักษณะจิตวิทยาเนี่ยนะฮะตัวเลขกลมๆก็คือจุดที่เขาหลุดลงมาก่อนหน้านี้ด้วยนะฮะตามภาพรวมตลาดเนี่ยก็จะอยู่แถวๆ3บาทพอดีนะครับก็จะเป็นเป้าหมายถ้าเกิดว่ายืน 264 ได้นะครับแต่ถ้ายืน 264 ไม่ได้นะครับก็ indicator ต่างๆเนี่ยอาจจะ fail นะครับคือตอนนี้ MACD เขาเริ่มตัดสัญญาณไหลขึ้นนะแต่ถ้ายืนเสริเหนือ 264 ไม่ได้เนี่ยอาจจะ fail นะครับแล้วก็อาจจะต้องกลับลงมายอมลงมาเล่นข้างล่างกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับก็จะมีแนวรับเนี่ยอยู่ตรงแถวๆบริเวณ 2.5 นะครับ
ค่ะ อ่า Wise ล่ะคะ Wise Logistics
ไว้โลจิสติกนะครับตอนนี้สำหรับตัว WICE เนี่ยเช่นเดียวกันกับตัว Inset นะครับกราฟเนี่ย pattern คล้ายกันเลยนะครับก็คือพยายามที่จะยืนเหนือจุดกึ่งกลางของ Bollinger Band ของเขาซึ่งตอนนี้อยู่ตรงบริเวณ 9.2 นะเมื่อเช้าเนี่ยทำ high ที่ 9.1 นะฮะตอนนี้คือราคาตรงนี้แหละนะครับยืนเหนือ 9.2 นะครับเป็นการพยายามขึ้นไปเล่น band บน นะครับก็จะมีแนวต้านถัดไปเล็กๆก่อนนะครับตรงแถวๆบริเวณ 9.45 ยืนเหนือ 9.2 นะครับถัดไปคือ 9.45 แล้วก็จิตวิทยาก็คือจุดที่เขาหลุดลงมาก่อนหน้านี้ ก็จะอยู่แถวๆบริเวณ 9.75 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตาม step เพราะฉะนั้นยืนเหนือ 9.2 ค่อยเล่นเก็งกำไรตาม ถ้ายืนเหนือไม่ได้เล่นข้างล่างต่อเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีแนวรับอยู่แถวๆบริเวณ 9 บาทนะฮะ แล้วก็ stop loss เผื่อผิดทางไว้นิดนึงนะฮะสำหรับตัว WICE นะครับตรง 8.8 นะครับ
ค่ะแล้วก็ TKS ล่ะคะ
ครับตัว TKS นะครับ TKS เนี่ย pattern กราฟเขานะครับอย่างที่บอกนะฮะหุ้นลงมาลึกๆแล้ว sideway sideway ลงมาเนี่ยนะครับจะมี pattern หนึ่งก็คือพยายามแตะจุดกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วไปต่อไหวไหมซึ่งตัว TKS เนี่ยก่อนหน้านี้แตะแล้วไปต่อไม่ไหวก็ซึมลงต่อนะครับรอบนี้เนี่ยนะครับเมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับจุดกึ่งกลาง Bollinger Band เขาอยู่ตรงบริเวณ 10.4 นะยืนเหนือได้ปุ๊บนะครับเขาบอกว่าเขาพยายามจะกลับขึ้นมาเล่น band บนนะตอนนี้ขออีกจุดหนึ่งก็คือต้องยืนเหนือ 10.6 ที่เป็น high เดิมของการ sideway รอบนี้นะครับคือเขาพยายามสู้แล้วนะครับยืนเหนือ
ค่ะ
10.6 เมื่อไหร่กลับไปเล่นข้างบนได้นะครับเขาจะมีเป้าหมายอยู่ตรง 11 บาทนะ11 บาทนะครับแต่ถ้ายืนเหนือ 10.6 ไม่ได้นะครับตรงนี้อาจจะต้องลงมาวัดใจกันตรงจุดกึ่งกลาง Bollinger Band ตอนนี้ซึ่งอยู่เฉลี่ยที่บริเวณ 10.25 นะ 10.25 นะครับต่ำกว่าเมื่อไหร่คือเรียกว่าเป็นการ ขึ้นไปหายใจข้างบนไม่ไหวนะฮะต้องลงมาเล่นข้างล่างกันอีกรอบนะครับเพราะฉะนั้นจุดตัดสินใจคือ 10.25 นะครับแล้วก็จุด follow buy คือ 10.6 นะครับ
ค่ะอีกตัวหนึ่งเมเจอร์ค่ะเมเจอร์
เมเจอร์นะครับเข้าใจว่าผลประกอบการออกมาดีกว่าที่คาดนะครับผลประกอบการออกมาดีกว่าที่คาดนะครับสำหรับตัวเมเจอร์เองเนี่ยนะครับ pattern กราฟเขาเนี่ยเป็นแนวโน้มการ sideway down นะครับที่รอสัญญาณการเบรกอยู่นะครับรอสัญญาณการเบรกอยู่นะครับเช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัวเมเจอร์นะครับจุดกึ่งกลาง Bollinger Band ที่เขาสู้อยู่ตลอดเลยเนี่ยนะครับคือผ่านได้แล้วก็ไปต่อไม่ไหวเนี่ยนะครับอยู่ตรง 16.3 นะผ่านได้เล่นเก็งกำไรตามขึ้นไปทดสอบแนวต้าน trend line ขาลงนะตรงแถวๆบริเวณ
ค่ะ
16.9 นะเพราะฉะนั้น 16.3 ยืนเหนือได้นะครับ follow buy ต้านถัดไปคือ 16.9 เป็นการเล่นในเทรนขาลงนะสำหรับตัวเมเจอร์นะครับแม้ว่าผลประกอบการจะดีกว่าที่คิดนะแล้วก็ผมเชื่อว่านะปีนี้เนี่ยผลประกอบการน่าจะฟื้นนะครับเพราะว่าพ้นทุกอย่างละในเรื่องของโควิดนะครับ
ค่ะ อืมขออีกตัวหนึ่งค่ะ Noble ค่ะ Noble
ครับสำหรับหุ้น Noble นะครับก็เป็นการเล่นในเทรนขาลงเหมือนกัน นะครับเป็นตัวหนึ่งที่เล่นในเทรนขาลงนะครับแล้วก็จุดที่เป็นจุดตัดสินใจนะครับพอดีเนี่ยลากเส้น trend line ขาลงลงมามันอยู่พอดีกันเลยก็คือตรง 4.8 นะเพราะฉะนั้น 4.8 เนี่ยยืนเหนือได้เป็นจุดตัดสินใจสำหรับการเล่นเก็งกำไรตาม นะฮะก็คือการ rebound นะฮะก็จะมีแนวต้านเส้นค่าเฉลี่ย200วันแบบ
ค่ะ
SMA นะครับอยู่ตรง5บาทนะฮะแต่ถ้าพ้นแถวๆ 4.8 ไม่ได้เป็นการซึมลงต่อนะครับเป็นการซึมลงแล้วก็อาจจะ sideway sideway นะครับก็จะมีแนวรับอยู่ตรงแถวๆบริเวณ 465 ถ้าหลุดแถวๆ 4.6 เมื่อไหร่เนี่ยพร้อมที่จะลงต่อนะครับสำหรับตัว Noble นะครับเพราะว่า indicator ต่างๆก็ยังไม่ได้หนุนอะไรนะครับก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับถ้าฟื้นไม่ได้เนี่ยอาจจะลงต่อนะครับ
อืม ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับพี่สุโชติครับ
ได้เลยครับสวัสดี
ครับสวัสดี
ค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ